สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เป็นเช้าวันพฤหัสค่ะ อีกสองมื้อ อีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะ วันศุกร์ คืนวันศุกร์แล้วก็เช้าวันเสาร์ได้กลับบ้านเลยเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่นับรวมกับมื้อนี้ก็คืออีกมื้อเดียวค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย ดีใจค่ะ ตื่นเต้นมื้อนี้ มีความสุขจักหน่อยนะคะ ข่อยอ้วนหลายพี่น้องค่ะ ข่อยลดอาหารแลงได้สามมื้อ นึกว่าสิใส่ชุดนี้บ่ได้พี่น้องค่ะ ยังใส่ได้อยู่คือเก่า พี่น้องสิเห็นบ่น้อ ข่อยบ่มีขาตั้งกล้อง นี่ พี่น้องเห็นบ่คะ นี่ยังใส่ได้อยู่เนาะค่ะ ยังบ่สวดออกแอวคักปานใดค่ะ เดี๋ยวสิลองตั้งเบิ่งเนาะค่ะ ขาตั้งอันนี้มันบ่ค่อยโอเคปานใดค่ะ ฐานะหมอลำ นี่ค่ะ เห็นบ่พี่น้องค่ะ มันก็บ่ ก็ใส่ได้อยู่ค่ะ พุงก็บ่ออกปานใดเนาะค่ะ <laughs> ยังย้านพุงออกคัก ออกจนบ่มีเสื้อผ้าใส่ค่ะ ก็สิบ่หาซื้อใหม่เนาะค่ะ ดัดสันดานมัน นี่ก็บรรยากาศรอบๆ ห้องกักโตนะคะ พี่น้องคะ แต่ว่าห้องที่สองนี่ข่อยก็ยังบ่ทันได้ใช้ จั่งใดก็ยังอยู่จั่งซั้นพี่น้องคะ ยังอยู่คือเก่า คือเก่าเนาะค่ะ นี่ เบิ่งเจ้าของในกระจกค่ะ แต่ว่าก็ชุดนี้ก็ยัง ท้องก็ยังหลวมอยู่คือเก่าค่ะ ก็ยังโอเคอยู่ ใส่ได้อยู่เนาะค่ะเนาะ ถือว่าควบคุมเจ้าของได้ระดับหนึ่งค่ะ ถึงว่าสิบ่ดีปานใด แต่ก็โอเคเนาะค่ะ คันกินตามใจปากคักหลายอีหลีนั่นรับรองค่ะ กินตามใจปากคักอีหลีนั่นรับรองว่า 14 มื้อนี่ได้กิ้งออกแท้ๆ แน่นอน เบิ่งบรรยากาศกรุงเทพฯ ยามมื้อเช้า จักหน่อยค่ะพี่น้อง จักหน่อยมื้อนี้ข่อยสิไปฟิตเนสเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่กล้าบอกไผ หัวใจบ่นอน โอ้ย เหม็นควันไหมค่ะพี่น้องคะ กรุงเทพฯมันบ่เป็นตาอยู่หม่องนี้ล่ะ ใส่สิก่อสร้าง ใส่สิควันรถเนาะค่ะ มลพิษทั้งนั้นเลย ใกล้สิได้กลับบ้านแล้ว มื้อนี้ก็วันพฤหัส แล้วก็วันศุกร์ เสาร์ วันเสาร์ก็บินเลยเนาะค่ะเนาะ เสาร์วันศุกร์ก็ไปแล้ว โต๊ะกินข้าวข่อยก็สิฮกเป็นปกตินะคะพี่น้องคะ ข้าวเช้าก็สิมีข้าวต้ม เดี๋ยวเปิดให้พี่น้องเบิ่ง ข้าวต้มหมูนะคะ คือเก่า ข้าวต้มหมู เพราะว่ามันสิได้ย่อยง่ายๆเนาะค่ะ เฮากินอีหยังที่มันง่ายๆ น้ำส้ม แล้วก็ผลไม้เนาะค่ะ ไข่หนึ่งลูก แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆเนาะค่ะเนาะ ใกล้สิได้กลับบ้านแล้ว ใกล้สิได้กลับชลบุรี บางแสนบ้านเรา ไปบางแสนก่อนเนาะค่ะ จั่งค่อยสิได้กลับบ้านไปหายาย เฮ็ดธุระให้มันแล้วก่อน นี่กับวิวอีกมุมหนึ่ง โอ้ ยามมื้อเว็นบ่เป็นตาปานใดเนาะค่ะเนาะ ปิดปิด แดดส่อง พี่น้องสิสงสัยว่าข่อยเอาหมอนมาไว้หยังเตาแก๊ส ข่อยเอามาตั้งกล้องค่ะพี่น้องค่ะ กินข้าวเช้านำกันค่ะ กะบ่ถือว่าเลวร้ายมากมายเนาะค่ะเนาะ หุ่นกะพอเอาอยู่ น่าสิขึ้นมาอยู่ดอกประมาณ 2 โลเนาะค่ะ แต่ถ้าใส่ชุดนี้ได้ เข้าแอวได้ก็ถือว่าโอเคค่ะ ถ้าช่วงนี้ยังบ่ออกคักก็ถือว่าโอเคเนาะค่ะเนาะ ถือว่าใส่ได้เติบ ถือว่าอดได้ในระดับหนึ่งค่ะ <laughs> ไปกินข้าวกันค่ะ